ดิฉันจะขอพูดถึงปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในกทมก็คือเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราการคุกคามทางเพศการอนาจารแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะต้องพูดถึงมากๆก็คือว่า คนที่ยังไม่รู้ว่าการข่มขืนกระทำชำเราและการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะคะ มีคำกล่าวไว้ว่าเป็นรูปแบบของความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั้งในครอบครัวชุมชนสังคมเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับปัจเจกบุคคลความรุนแรงเชิงโครงสร้างทางสังคมนะคะซึ่งมีผู้ถูกกระทำส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็กผู้หญิง สถานการณ์ความแรงทางเพศเป็นลักษณะหนึ่งของความแรงในครอบครัวที่พูดเช่นนี้เพราะว่าในครอบครัวหลายแห่งนะคะมีการกระทำที่บุคคลในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อลุงพี่มีการข่มขืนกระทำชำเราบางรายกระทำตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะคะตัวเล็กๆที่ต่ำสุดที่ในพื้นที่กทมที่รับทราบน่าจะเป็นสามปีนะคะตัวเลขจาก ที่เคยได้รับฟังนะคะสามปีนะคะ ในปีมีตัวเลขนะคะตัวเลขล่าสุดของกรมกิจการสตรีนะคะในตัวเลขที่เขาบันทึกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสี่ มีจำนวนทั้งสิ้นนะคะความแรงที่เกิดขึ้นในกทมนะคะเฉพาะกทมที่รับแจ้ง หกพันเก้าร้อยหกสิบ รายนะคะและในปี หกสิบห้า มีจำนวนสูงที่สุดคิดเป็นร้อยละยี่สิบเก้านะคะ เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นแต่ปัจจุบันนะคะยังพบว่าระบบที่มีการดูแลช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกผู้หญิงเด็กหรือบุคคลที่เป็นบุคคลหลากหลายทางเพศที่ถูกกระทำ ขออนุญาตใช้คำว่ากระทำทารุณกรรมทางเพศเนี่ยระบบยังไม่มีความเป็นมิตรเอื้อต่อบริบทของเพศภาวะของบุคคลนั้นๆและอีกอย่างก็คือเด็กหรือคนพิการส่วนรายละเอียดเดี๋ยวคุณสวรักษ์คงได้พูดถึงนะคะ ท่านทั้งหลายที่ต้องบอกว่าท่านมีความกล้าหาญอยู่แล้วค่ะที่มาสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แต่นโยบายที่จะเสนอท่านเนี่ยถ้าหากท่านนำไปใช้นะคะหรือท่านจะนำไปวางแผนเนี่ยนะคะขออนุญาตเสนอเพื่อให้เกิดรูปธรรมแล้วก็ท่านได้นำไปนะคะในข้อที่หนึ่ง นำแผนยุทธศาสตร์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความแรงในครอบครัว และการล่วงละเมิดทางเพศที่มีทั้งในระดับชาติและกทมไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ก็เยอะนะคะ นะครับแม้ท่านจะไม่ลงนามแต่ว่า อดีตผู้ว่าท่านอื่นๆก็ลงมาแล้วนะครับนำไปทำแผนแบบการขจัดความรุนแรงเพื่อให้กทมมีการปฏิบัติงานอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมไม่ใช่โฆษณาเสร็จ หายไปไม่ใช่นะคะต้องทำอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมและเพื่อให้เกิดความร่วมมือกับเครือข่ายทั้งองค์กรเอกชนและภาคประชาสังคมชุมชนในกทมนะคะทั้งห้าสิบเขตเนี่ยวันนี้มีตัวแทนชุมชนคณะกรรมการชุมชนมาหลายหลายหลายชุมชนด้วยกันนะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนทุกเพศวัยและทุกเพศสภาพนะคะข้อสองควรสนับสนุนให้คณะกรรมการชุมชน ให้ทำหน้าที่ในการป้องกันปัญหาความแรงในครอบครัวและการล่วงละเมิดโดยการใช้นะคะ การพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนในในทุกเขตสนับสนุนทรัพยากรงบประมาณบุคลากรเครื่องมือให้ชุมชนทำงานเพื่อให้เกิดการป้องกันในการทำงานเชิงรุกลดขจัดความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวและก็สังคมนะคะแล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะคณะกรรมการ ต่างๆที่อยู่ในชุมชนแล้วก็องค์กรเอกชนนะก็ทำให้เขาเข้าถึงได้ง่ายนะคะ สำหรับข้อถัดไปนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะถ้าท่านไปแล้วเนี่ยไอกองทุนห้าสิบล้านนะคะโคตรใช้ได้ยากมากเลยยากที่สุดเลยนะคะสมัยท่านผู้ว่าอัศวินรู้สึกว่าจำได้ว่าท่านไม่ใช้เลยเพราะว่าไม่มีคนกล้าเข้าไปใช้ อันที่สี่นะคะเรื่องการสร้างความปลอดภัยให้เยาวชนทุกคนโดยเฉพาะในสถานศึกษามีการคุกคามทางเพศและที่สำคัญนะคะสำนักการศึกษาบางแห่งเนี่ยก็ไปเข้าข้างผู้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นท่านก็ไปดูนะคะว่าการกระทำรูปแบบแบบนี้ไม่ควรจะเกิดในพื้นที่กทมข้อสุดท้ายนะคะสำหรับผู้หญิงพิการที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศควรจะมีการจัดบริการดูแลนะคะมีทีมสหวิชาชีพที่เข้าใจมีล่ามภาษามือแล้วก็การบริการเนี่ยมีมิติแห่งแห่งความเป็นมิตรนะคะไม่ใช่ว่า ทำไปเท่านั้นแหละไม่ใช่ผู้แทนเขตนี้ไม่ไม่ใช่ศูนย์บริการนี้ไม่ดูแลบริการ ก็เดี๋ยวรายละเอียดคงจะส่งให้ท่านทีหลังนะคะแต่คิดว่าถ้าถ้าถ้าโดยเฉพาะคุณคุณทีบอกว่าทำได้ทันทีเนี่ยลองดูนะฮะถ้าคุณได้รับเนี่ยก็ทำทันทีได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ